สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหนึ่งจะพาทุกคนมารู้จักกับเทคนิคการนวดรอบริมฝีปาก กล้ามเนื้อใบหน้าและขากรรไกรเพื่อลดภาวะน้ำลายไหลในนักเรียนที่มีน้ำลายไหลค่ะ ในการนวดเพื่อบำบัดภาวะน้ำลายไหลในนักเรียนที่มีน้ำลายไหลออกมาตลอดเวลา ครูหนึ่งจะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ก็คือจุดสัญญาณกล้ามเนื้อใบหน้า7จุด และขั้นตอนที่2ได้แก่แนวเส้นพื้นฐานบนกล้ามเนื้อใบหน้า จุดนวดที่1ใช้นิ้วโป้งกดคลึงบริเวณหัวคิ้วด้านขวาแล้วรีดไปตามแนวคิ้ว จุดนวดที่2ใช้นิ้วโป้งกดคลึงบริเวณหัวคิ้วด้านซ้ายแล้วลากไปตามแนวคิ้ว จุดนวดที่3กดบริเวณหน้าหูด้านขวานาน10วินาทีแล้วกดคลึง จุดนวดที่4กดบริเวณหน้าหูด้านซ้าย10วินาทีแล้วกดคลึง จุดที่5กดบริเวณปลายติ่งหูด้านขวาซึ่งจะเป็นช่วงของขากรรไกรด้านขวานาน10วินาทีแล้วกดคลึง จุดที่6กดบริเวณใต้ติ่งหูด้านซ้ายซึ่งจะเป็นบริเวณขากรรไกรด้านซ้ายนาน10วินาทีแล้วกดคลึง จุดที่7กดบริเวณกึ่งกลางของคางนาน10วินาทีเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของขั้นตอนการกดจุดสัญญาณใบหน้าเพื่อลดภาวะน้ำลายไหลค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่2คือการกดนวดบริเวณแนวเส้นพื้นฐานของกล้ามเนื้อใบหน้ารอบริมฝีปากและขากรรไกร คุณครูจะใช้ตัว Baby Oil นะคะเพื่อทาลงบนใบหน้าของนักเรียนเพื่อไม่ให้ฝืดจนเกินไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะกดรีดเส้นแนวเส้นที่1นะคะก็คือลากจากมุมปากนะคะไปจนถึงแนวไรผมนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกระตุ้นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการกลืนการเคี้ยวนะคะ ค่ะ นวดทั้งสองข้างเลยนะคะซ้ายและขวานะคะ2แนวเส้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะกดนวดแนวเส้นที่3และ4นะคะโดยจะกดลากจากตรงบริเวณสันกรามนะคะหรือว่าเป็นขากรรไกรล่างนะคะลากขึ้นมานะคะที่บริเวณหน้าแก้มนะคะเข้าหาจมูกนะคะ ต่อไปนะคะแนวเส้นสุดท้ายนะคะจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะลำคอนะคะก็จะใช้นิ้วโป้งนะคะกดรีดบริเวณข้างลำคอนะคะเราจะไม่กดลงบนหลอดลมนะคะจะกดแนวเส้นกล้ามเนื้อด้านข้างลำคอนะคะทั้งสองข้างนะคะเพื่อช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยกลืนน้ำลายค่ะ
เรียบร้อยมิ้นปรบมือให้ตัวเอง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย